สวัสดีเป็นทางการ มามามากินข้าวนำกันพี่น้องต้มขม ปลาแดดเดียวทอด
มันยังสมหิวซุมื้อ
แซ่บ ต้มขมๆ มันมีแจ่วเพิ่มเลย
จองให้กระปุกเอาไปสู่ลูกน้องกินมาแล้ว
แจ่วจ้ำ
กินมาเมื่อมันก็ห่อเมื่อบ้านมัน
อืม ทำไม
ใส่หมูสามชั้น
มาเด้อ กินข้าวด้วยกัน <laughs> มาเบิ่ง
ท่านมาให้กำลังใจท่านมาทักทาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ปัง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 
ให้โยมพี่ปังๆนะคะท่าน ให้งานไหลมาเทมา และมีค่าน้ำมันรถไปงานกฐิน ไปบุญกฐิน ถ้าได้โอกาสเราจะไปยกแม่อร่อย
อืม ไม่โอกาสมัน ไม่เป็นไรหรอก นี่เราก็วิ่งหัวซุกหัวซุนอยู่ โอ้นิ่ม
พี่น้องทั้งคนไม่หยังกินเนาะ
ๆมาได้มาเด้อทุกท่านทุกคน คุณอ่ะ
ถ้าบ่มีก็แวะมาเด้อตาข่าวมาชุ่มกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกแดดเดียวทอด
ชอบอยู่
ครับ กินยังกับมันมีแก้ว เอ้ยผู้ใดอยากกินน้ำเนาะ
คือมีมือน่ะ
ปัดออกจากปากนี่สมเลย <laughs> พี่น้องมาเด้อ นั่นน่ะ ตักไปอ่ะ
ของห้องเดียว
น้ำ
บอก
เป็นหยังบ่กินกินจักหน่อย กินจักหน่อย กินจัก เครื่องถุงอ่ะฮะ
กินได้
นี่กินอีกนะเครื่องถุง เดี๋ยว กินอีกเครื่องถุง
จะกินลม
อืมไม่กินหรอก เนาะ ไม่กินข้าวถุงเดียวมันบ่แม่นแนวพี่น้องเนาะ
บ่ใช่ไม่ใช่สมบ่
อืม ดี
ขั้นหัวงอกพี่น้อง <coughs> โอ้หมูขึ้นรับดีดี อันเลขออกแล้วเว้าก็เป็นหยังดอกเนาะ
อืม
แม่นก็